สวัสดีค่ะสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่มาสอนการตั้งค่าแจ้งเตือนในโปรแกรมสตรีมมิ่งนะคะ อันนี้สืบเนื่องมาจากวันก่อนได้ไปช่วยเพื่อนรีวิวหุ้นในพอร์ตเขานะคะ เขาก็ส่ง list มาให้ โอ้โห รีวิวไปเนี่ยเพื่อนมีหุ้นเยอะมาก นึกว่ารีวิวหุ้น set ห้าสิบ นะคะ มีแบบเกือบเกือบร่วม ห้าสิบ ตัวได้จริงๆค่ะ ก็เลยมีคำถามขึ้นมาว่า เฮ้ย แล้วอย่างนี้ดูแลมันยังไงเนี่ย มีตั้งหลายสิบตัว ดูแลไหวเหรอ เขาก็ไม่ได้ตอบอะไรก็ได้แต่หัวเราะนะคะ ก็เลยมีแนะนำไปนะคะว่าได้มีตั้งแจ้งเตือนไว้หรือเปล่า เผื่อเวลามันมาถึงจุด cut loss หรือว่าจุดทำกำไรเราจะได้รู้ว่ามันมาถึงแล้ว เพื่อนก็หันมาถามว่ามันทำยังไงเขาทำไม่เป็นนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะ เผื่อว่าใครหลายๆคนที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอดูแลพอร์ตทั้งวัน เราก็สามารถตั้งแจ้งเตือนตั้ง alert นี้ได้ เพื่อที่จะได้ดูแลพอร์ตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าโปรแกรม settrade streaming ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูการตั้งค่า alert แจ้งเตือนเนี่ย เดี๋ยวอยากจะส่งคำสั่งส่งออเดอร์ให้ดูก่อนหนึ่งคำสั่งนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นพอร์ตจริงๆเลยนะ คืออยากจะตั้งออเดอร์อยู่แล้วค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาอัดคลิปอันนี้ไว้เลย คืออันนี้เป็นการเทรด tfex นะคะ แต่ว่าถ้าใครเทรดหุ้นเทรดอะไรก็ตั้งออเดอร์ตามปกติ สมมุติว่าเรามีออเดอร์ที่เราต้องการตั้ง pending รอปิดเอาไว้ ในกรณีนี้นะคะ จะตั้งปิด short ตัวซีรีส์ H นี้ค่ะ ก็ short to close เออ ต้องเป็น long to close เพราะว่าเราเปิด short เอาไว้ และจะปิด สาม contract ค่ะ แล้วก็ราคามีเป้าหมายอยู่ที่ แปดเจ็ดเจ็ด ตั้งไปก่อนนะคะ แปดเจ็ดเจ็ด แล้วตรงนี้ค่ะ ที่อยากจะมาแนะนำด้วยก็คือว่าถ้าใครต้องการตั้งออเดอร์ให้มันค้างเอาไว้ จนกว่ามันจะ match นะคะ ไม่ให้มันล้างไปทุกๆวันเนี่ย เราต้องมาเปลี่ยนนะคะ ตรง เอ่อ condition นี้ค่ะ กด condition นี้นะคะ แล้วจะเห็นช่องตรงนี้ขึ้นมาเป็น validity นะคะ validity ปกติเนี่ยค่า default ตั้งค่าของมันมันจะอยู่ที่ day day หมายความว่าสมมุติเราตั้งรอราคาไว้ที่ แปดเจ็ดเจ็ด คือตอนนี้มันอยู่ เก้าศูนย์สอง ใช่ไหมคะ มันยังลงมาไม่ถึง แปดเจ็ดเจ็ด เมื่อมันลงมาถึงมันจะ match ของเรา ทีนี้ถ้าเราตั้งเป็น day เนี่ย สมมุติว่าจบวันนี้ค่ะ ราคายังมาไม่ถึง แปดเจ็ดเจ็ด ยังไม่ถึงราคาของเราเนี่ย ออเดอร์มันจะล้างไป พรุ่งนี้เราก็ต้องมาคอยตั้งใหม่ตั้งใหม่นะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้เป็นปกติเนี่ยที่จะตั้งเป็น cancel นะคะ ถ้าเกิดว่าจะตั้งค้างรอยาวๆเลย ให้มันคือมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอนแล้วเนี่ย ก็จะตั้งเป็น cancel เอาไว้ เมื่อเราตั้ง cancel แล้วเนี่ย จนกว่าเราจะมายกเลิกออเดอร์นี้เองนะคะ หรือว่ามัน match ไปก่อน มันถึงจะยกเลิกออเดอร์นี้ให้ค่ะ อ่า เราก็กดไปเลยนะคะ ส่งคำสั่ง เรียบร้อยนะคะ submit ไปเสร็จ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาเป็น queuing ก็คือรออยู่ valid ตรงนี้ขึ้นเป็น cancel แล้ว ก็คือ order นี้จะอยู่ค้างจนกว่ามันจะ cancel นะคะ อย่างอันล่าง สอง อันที่ส่งไป อันนี้ match ไปแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ตั้งเป็น cancel เพราะว่ามันเป็นการส่งเพื่อปิดตอนนั้นเลย คือ คือที่กดแบบเป็นราคา market ตรงนั้นเลย เราก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็น pending order ที่จะต้องรอราคาอยู่ แต่ตัวนี้ที่รู้ว่ามันต้องรอราคา ซึ่งอาจจะไม่มา match วันนี้ก็ได้ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้วันต่อไป เราก็เลยเลือกให้มันเป็น validity เป็น cancel นะคะ เราก็ได้จะจะได้ไม่ต้องมาคอยตั้งทุกๆวันค่ะ ทีนี้เมื่อเรามี pending order ตัวนี้ค้างไว้ในพอร์ตใช่ไหมคะ มันก็จะดีกว่าไหม ถ้าระบบมีการส่งแจ้งเตือนขึ้นมาด้วยว่า เออ order match แล้วนะ มีการเด้งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราสามารถทำได้โดยตรงนี้นะคะ มาที่กดที่ more ตรงนี้นะคะ แท็บข้างบนเมนูนี้ แล้วมาเลือกที่ setting ค่ะ กด setting ตรงนี้ไปนะคะ จะมีแท็บที่ชื่อว่า sense and notification ตรงนี้เลยนะคะ แท็บที่ สอง นี้ เนี่ยค่ะ ให้เรามาเลือกที่ notification ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นการเปิดแจ้งเตือน ตอนแรกมันปิดอยู่นะ ส่วนใหญ่มันน่าจะปิดก่อน เราก็มาเปิดตรงนี้ ทีนี้ระบบก็จะมีการแจ้งเตือนมาค่ะว่ามันอาจจะมีdelay นะ อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรเราก็ agree นะคะ agree ไปเสร็จเพื่อจะใช้ อ่ะ มันก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะคะ มันก็จะบอกว่าถ้าเราต้องการให้มี order alert ด้วยไหม order alert เนี่ยแหละ ก็คือถ้ามีการส่งคำสั่ง เปิดหรือปิด เขาจะมี pop up แจ้งเตือนเรามา อันนี้ก็คือสำหรับ order ที่ค้างเอาไว้อยู่แล้ว เมื่อสักครู่ที่เราตั้งค้างไว้คือตัวนี้นะคะ สมมุติตัวนี้ match เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะส่งส่งแจ้งเตือนมา ถ้าเราเปิด order alert ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เนี่ยแล้วตรงนี้สามารถติ๊กด้วยว่า show alert pop up ไหมก็คือมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามความชอบของเราค่ะ อยากให้มีเสียงก็เปิดเสียงตรงนี้นะคะ ทีนี้ตรง order นี่ก็คือส่วนนี้ที่เราพูดถึงไปแล้วนะคะ มาถึงในส่วนต่อไปที่เราสามารถตั้งได้ค่ะ ก็คือเราสามารถตั้งเพื่อให้มันเตือนราคาของหุ้น หรือว่าราคาของสินค้าตัวไหนก็ตาม อย่าง tfex ก็ตั้งได้ หุ้นก็ตั้งได้นะคะ ว่าถ้าเราต้องการจับตาว่าเมื่อราคามาถึงจุดนี้นะ ให้ส่งแจ้งเตือนมาบอกด้วย ฉันจะได้เดี๋ยวค่อยมาส่งออเดอร์อีกทีหนึ่งแบบนี้ทำได้นะคะ หรือว่าจะเข้ามา take profit จะเข้ามา stop loss อันนี้ก็คือเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ระบบแจ้งเตือนนี้สามารถทำได้ค่ะ โดยตรงนี้นะคะมันจะอยู่ในส่วนข้างล่างนี้ก็คือ price แล้วก็ volume alert นะคะ ก็คือว่า show alert pop up นี่เหมือนกัน อันนี้เราเปิดก่อน พอเปิดเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องมาใส่เงื่อนไขก่อนว่าเราจะเฝ้าหุ้นตัวไหนค่ะ เราก็ต้องมาคลิกตรงนี้นะคะ set price volume alert criteria ก็คือตั้งเงื่อนไขคลิกเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเพิ่ม criteria ก็คือตรงนี้ค่ะ add criteria เข้าไปนะคะ นี่นะคะ แล้วเราให้เราใส่ symbol ตรงนี้ค่ะ symbol ก็คืออะไร คือชื่อหุ้นที่เราต้องการจะเฝ้า สมมุติเราต้องการจะเฝ้า เอ โอ ที แล้วก็ใส่ เอ โอ ที ลงไปอย่างนี้นะคะ แต่พอดีไม่ได้ดูราคา เอ โอ ที มานะคะ ก็ขอใช้เป็นตัว tfex นี้ละกัน ก็ดูตัวเมื่อสักครู่ที่เราตั้งออเดอร์ คือ เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ตั้ง condition ว่า price เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือว่าจะเอา price มากกว่าหรือเท่ากับ หรือจะดู volume ก็ได้นะ แต่ปกติที่จะดูแค่ price price สองอันเนี่ยจะเป็น price น้อยกว่าหรือว่า price มากกว่าเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวอันนี้ในกรณีนี้เนี่ยที่ต้องการจะตั้งทั้งสองทางเลย เพื่อที่จะได้ให้เห็นกันนะคะว่ามันแจ้งเตือนยังไงบ้าง อ่ะ สมมุติเราตั้งว่าตอนนี้ราคามันอยู่ที่นี่นะคะ ประมาณ เก้าศูนย์สองจุดหก นะ ที่จะตั้งเป็น อ่ะ ถ้ามันลงมาถึง เก้า น้อยกว่า เก้าศูนย์สอง อ่ะ เดี๋ยวมันใกล้ เก้าศูนย์สอง แล้วกันนะคะ เก้าศูนย์สอง แล้วให้แจ้งเตือนนะคะ ก็ add criteria อีกอันหนึ่งก็คือว่า เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ตั้งที่มากกว่า ก็คือถ้าเป็นมากกว่า เก้าศูนย์สาม ให้แจ้งเตือนค่ะ add criteria เข้าไป โอเค มันน่าจะได้แล้ว เรา save ก่อนนะคะ อ้าว อันนี้อ๋อ อ๋อ พอดีเราไปคลิก add row สาม ก็ delete ไปนะคะ มีสอง row เรียบร้อยแล้ว save นะคะ แล้วก็กดปิดไป เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่ามันจะส่งแจ้งเตือนไหม หวังว่าราคาจะวิ่งในเร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ เก้าศูนย์ห้า ค่ะ มาดูกันนะคะว่าถ้ามันลงไป เท่ากับ เก้าศูนย์สอง แจ้งเตือนไหม เก้าศูนย์สอง มันจะเริ่มเตือนเลยนะ หรือว่าถ้าไปถึง เก้าศูนย์สาม มันก็จะมี pop up แจ้งเตือนขึ้นมาค่ะ หวังว่าจะไม่นาน เดี๋ยวคอยจับตาดูกันไปนะคะ เก้าศูนย์สองจุดสาม อาจจะเป็นช่วงพักตัว sideway นะ วิ่งอยู่อย่างนี้อีกนานแค่ไหน ถ้ามันเกิดนานมากๆขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวอาจจะเร่ง speed วิดีโอให้ แต่ใกล้ละใกล้ละใกล้ถึง เก้าศูนย์สอง แล้วค่ะ เดี๋ยวดูกันนะคะ มาแล้ว เก้าศูนย์สอง ลงมา เก้าศูนย์หนึ่ง แล้วเห็นไหมคะ เขาจะส่งแจ้งเตือนมาว่า เนี่ย ราคามาถึง เก้าศูนย์สอง แล้วนะ นี่นะคะ น้อยกว่า เก้าศูนย์สอง แล้วนะ เราจะทำอะไรต่อไหม เขามีบอกด้วยนะ เออ เธอจะส่ง buy หรือเธอจะส่ง sell ไหม ทีนี้เราไม่ทำอะไรนะคะ อันนี้เป็นกรณีว่าเราต้องการอยากจะรู้เฉยๆว่ามันมาถึงเราก็กด close ไป แต่เห็นไหมคะว่าเราสามารถ ระบบเนี่ยจะมีบอกด้วยว่าเราจะทำเงื่อนไขอะไรต่อไปได้นะคะ แต่อันนี้เราปิดไปเพราะว่าออเดอร์เรามีตั้งค้างเอาไว้อยู่แล้วในตรงนี้ค่ะ อันนี้แค่เป็นการยกตัวอย่างมาให้ดูกัน ก็เห็นไหมคะว่าการตั้งค่า alert ก็สามารถจะตั้งได้ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ ลองไปตั้งกันดูได้ โดยเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวที่จะส่งให้เพื่อนนะคะ ดูเลยวิธีการตั้งค่า alert จะได้ไปเฝ้าพอร์ตหุ้น set ห้าสิบ ของเขา คือมันมีเกือบ ห้าสิบ ตัวเลยจริงๆค่ะ ขนาดบอกแล้วว่าให้ลดพอร์ตหน่อยนะคะ เนี่ยดูแลไหวเหรอ ต้องแบบเกือบ ห้าสิบ ตัว เขาก็หัวเราะหัวเราะนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นอีก ห้า นาทียังหันกลับมาถามเราอีกนะคะว่าถ้ามีหุ้นตัวไหนดีๆที่น่าซื้อก็บอกด้วยนะ อ้าวนี่สรุปไม่ได้ฟังเลยใช่ไหมเมื่อสักครู่ที่บอกว่าให้ลดพอร์ตนี่ยังจะมาซื้อเพิ่มอีก อ้าวมีแจ้งเตือนมาเพิ่มอีกแล้วนะคะในระหว่างที่เราพูดกันอยู่นี้ก็มีราคาเมื่อสักครู่ลงไปใช่ไหมลงไปต่ำกว่า เก้าศูนย์สอง ตอนนี้กลับขึ้นมามากกว่า เก้าศูนย์สาม มันก็แจ้งเตือนมาอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เราก็ปิดไปค่ะ เห็นไหมคะว่าการส่งคำสั่งแจ้งเตือนเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะถ้าใครที่มีพอร์ตแล้วก็ไม่สามารถเฝ้าดูได้ทั้งวันเนี่ยลองไปทำดูได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะส่งไปให้เพื่อนเหมือนกันนะคะเพื่อจะได้ตั้งแจ้งเตือนพอร์ตโอ้โหมีหุ้นตั้งเกือบห้าสิบตัวอย่างเงี้ยมันดูแลไม่ไหวนะคะอย่างน้อยเรามีการตั้งแจ้งเตือนเพราะว่าเราต้องรู้แนวราคาที่เราเฝ้าจับตาว่าเราจะ stop loss ตรงไหนจะ take profit ตรงไหนหรือว่าจุดเข้าเรารอที่จะเข้าตรงไหนพวกนี้เอาไปตั้งได้หมดนะคะ ก็ ตรงนี้ไม่ใช่เฉพาะแต่ตรงในคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนะอันนี้คือที่เปิดจากในแล็ปท็อปของตัวเองนะคะแต่ว่าในมือถือเนี่ยสตรีมมิ่งก็สามารถจะตั้งได้ด้วยเหมือนกันนะคะในบนมือถือ iPad ที่ลองไปดูแล้วเมนูก็เข้าไปเหมือนกันก็คือมันจะเป็นที่หน้า More แล้วก็มา Setting ไปที่ตรง Send and Notification ตั้งค่าเหมือนกันหมดเลยนะคะเนี่ยแล้วพอเราตั้งเสร็จมันจะมีรูปตรงนี้ที่เป็นรูปคนตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีเอ่อเมื่อเราคลิกเข้าไปมันจะเป็น message ข้อความที่แจ้งเตือนเราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเฝ้าจอค่ะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ